สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็จะมาเล่านิทานเรื่อง พ่อไก่ แม่ไก่กับไข่มุก เรื่องราวจะเป็นยังไง มาลองรับฟังกันเลย พ่อไก่ตัวหนึ่งกำลังเดินเล่นอยู่ในฟาร์ม ท่ามกลางแม่ไก่ทั้งหลาย ทันใดนั้น พ่อไก่ก็เหลือบไปเห็นอะไรบางอย่าง ส่องแสงประกายวับวาวอยู่บนพื้นดิน โอ้ สวยจัง พ่อไก่ร้องอุทาน นั่นน่ะของข้า แล้วมันก็รีบคุ้ยเขี่ยสิ่งนั้นออกมาจากพื้นดิน ทว่านั่นกลับเป็นไข่มุกเม็ดหนึ่งที่มีคนทำหล่นไว้ มันอาจจะมีค่าสำหรับมนุษย์ที่เห็นคุณค่ามัน แต่สำหรับข้าแล้ว เมล็ดข้าวเมล็ดเดียวยังมีค่าดีกว่าไข่มุกเป็นไหนๆ แม่ไก่ตอบ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า สิ่งของที่ล้ำค่ามีไว้สำหรับผู้ที่มองเห็นคุณค่าของมัน เป็นอย่างไรบ้างครับ สนุกกันหรือเปล่ากับนิทานเรื่อง พ่อไก่แม่ไก่กับไข่มุก ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่านิทานต่อไปสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน บ๊ายบาย จุ๊บ